สวัสดีตอนเช้ากันนะครับ ผมคนล่าฝัน ชาแนล นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะครับจะออกจากห้องพักนะครับ ห้องพัก อยู่เมืองหลักสามสิบห้านะครับ เมืองจำพอนนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ ตอนเช้าแล้วนะครับก็สิ ออกเดินทางแล้วนะครับ เดินทางต่อไป นะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวกันนะครับนั่นนี่อากาศ ดีมากครับข้างนอกนะครับนี่ครับ เมื่อนี้ใครอยู่ฝนบ่ตก อากาศดีนะครับ แดดจ้ำเลย นะครับ นี่ครับ นี่คือวิวทิวทัศน์ห้องพักที่ผมพักนะครับ ห้องพักนี่นะครับ ซายอี้นะครับนี่ครับ กะโอเคครับคืนละแสนกีบนะครับ ประมาณสองร้อยบาทไทยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวสิออกไปหา ชมตลาดจักข้าวนะครับ หาซื้อกับข้าวกัน ว่าสิได้หยังแน่ เอาแล้วกับป้ายนะครับ พาไปชมตลาดเมืองจำพอนซะก่อนนะครับ ครับ นี่คือเมือง จำพอนหรือว่าเมืองหลักสามสิบห้านะครับ นี่ครับ นี่เสาส่งสัญญาณสูงๆนี่ครับ อยู่สามแยกนี่ครับ ผมจะพาไปชมเมืองตลาดนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมเมืองตลาดกันนะครับ ตลาดเมืองจำพอน หรือว่า หลักสามสิบห้านะครับ ไปเบิ่งตลาดเช้าเพิ่นมีหยังกินแหน่ ครับ ตลาดสิเข้ามาทางในนะครับเลี้ยวเข้ามาทางใน นี่ครับ ครับ คนมาตลาดก็สิหลายพอสมควรนะครับ เบิ่งอาหารการกินมีหยังแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ ครับ มีอาหารหลายอย่างนะครับ อยากสิย่างชมเบิ่ง
ได้ว่าเอ้ย เขากล้องจะ
<laughs> ขายปิ้งหยังล่ะแม่ค้า
ขาย
เอฟ ซี เจ้านี่
<laughs> ครับผม
นั่นแหละก็ว่าผู้ป้าจะมาถ่ายเอาแต่เช้า
<laughs> ขายแต่เช้าอยู่หาเบิ่งกับข้าวก่อน เดี๋ยว ชมไปหลายๆหม่องกัน โอ้ย ร้านนี้แซ่บที่สุดเพิ่นว่าไผมาต้องซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าแม่ค้าว่า
แซ่บที่สุดในสามโลกเลย
สามสี่ห้า
ให้มาบ่ซื้อโลก
อ้าวก็สิลองเบิ่งนะครับ
เบาหวานความดัน
แต่กับข้าวเฮาอยู่ห้องก็เหลืออยู่ดอกว่า
เบาหวานความดันครบสูตร
ซื้อข้าวไปเพิ่ม ซื้อข้าวเพิ่มอีก
ฮะ
ตอนเช้า
แซ่บไหม
อ้าวโอเคครับ นะครับอันนี้ผมสิพาเลาะเบิ่ง ตลาดเมืองจำพอนนะครับหรือว่าหลักสามสิบห้านะครับนี่ครับ
เฮ้ยหากระแปลงรถลูกแก้วหากแหละ
อันนี้นะครับผมสิพาเขามาชมเมืองตลาด หลักสามสิบห้านะครับช่วงเช้านะครับ ว่าเป็นยังไงคึกคักดีบ่นะครับนะครับ นี่คือตลาดเมืองจำพอนนะครับหรือว่าหลักสามสิบห้านะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นะครับ นะครับ มี ของอยู่ของกินหลายอันหลายอย่างนะครับ <laughs> ถือว่าจะเป็นกระปุ่นนะครับ เป็นห่อให้อย่างดีนะครับมีน้ำให้ความเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศ <coughs> ข้างในตลาดนะครับนะครับ สาวๆเพิ่นก็มาซื้อของกับข้าวนะครับ <laughs> บรรยากาศในตลาดนะครับยามเช้าๆนะครับ ครับผม มาชมตลาดเมืองหลักสามสิบห้าเฮานะครับ นี่ครับ สุดท้ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับว่า ตลาดเมืองหลักสามสิบห้านี่ครับมีหยังขายแน่นะครับนี่นะครับ อาหารทางทะเลก็มีได้อผู้ครับมีหมึก มีปลาทูนะครับนี่ครับ นี่นะครับพูดเลย <laughs> นี่ครับ <laughs> เนื้อหมูก็มีเนื้อไก่มีเบิดนะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศในตลาดนะครับคึกคักดีพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นเขียงเนื้อหมูนะครับ นี่ครับ โลเจ็ดสิบพันบ่ไหมค่ะ น่ะ ถือกอะ เนื้อหมูถูกนะครับถูกก็อยู่บ้านเฮาครับ นี่ครับโลเจ็ดสิบพัน แต่คิดเป็นไทยเงินไทยก็ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ
แม่นแม่น
โลหนึ่ง ถูกกว่าเมืองไทยอยู่
เออ
นะครับ
อยู่ไทยโลเท่าไหร่เนาะ
โลละอยู่ไทยโลละสองร้อย สองร้อยยี่สิบ
เออ
เออแพงอยู่
มันมันกระถู แสนปลายเนาะเนาะ
ครับมันแพงอยู่เนื้อหมู
อีร้อยปลายเนาะ
อยู่นี่เนื้องัวเท่าไหร่
อันแสนเช้าหรอก
แสนสามสองร้อยสี่สิบตะกี้สองร้อยเนาะ
เออ
แต่อยู่ไทยมันสามร้อยสี่สิบพุ่นเด้ สามร้อยเศร้าสามร้อยสี่สิบประมาณนี้ครับ
แสนเจ็ดแสนแปด
เออ ครับแพงอยู่อยู่ไทยนั่น มาทางเฮาเนี่ยใครอาหารถูก นี่ครับทางนี้ก็เป็น ร้านขายเนื้อนะครับ เนื้อหมู สามชั้นสี่ชั้นมีเบิดเนาะแม่ค่ะ <laughs> คือตึกนี่แหละ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ การซื้อขายกับข้าวนะครับอยู่ตลาด หลักสามสิบห้านะครับ ทางนี้ก็สิเป็น เนื้องัวบ่ครับ เนื้องัวเนาะทางนี้เนาะ นะครับ ลูกค้าก็หลายนะครับ พา พ่อพี่น้องเขาย่างชมเบิ่งนะครับ นี่ครับ ทางนี้ก็ขายผักนะครับ โอ้เขาก็ยังน้อยาแม่
ด้วย
ว่ายก็กินง่ายแท้
เราหมดได้ตรงนี้
<laughs> อาหารประเภทของสูงนะครับนี่ครับนี่ครับ
เออ
โอ้แม่เป้งบ่
เออเป้งมดแดง
เป้งแม่เป้ง
เป้งมดแดง
มีแต่แม่เป้งแหละเนาะพ่อเป้งก็สิบ่มีแล้วเนาะ
อันนี้พอเป้งมัน
<laughs> อันนี้พ่อเป้งบ่ <laughs> ผมไปหามาหลายตลาดหาพ่อเป้งบ่พอจักเทื่อ <laughs> นี่ครับ
เด้อเราเอามา มากง่ายแล้ว
บรรยากาศอันนี้ทั้งนี้คือสิเป็นห่อหยังข้าวจี้บ่แม่ นี่ อืมครับ นะครับชมตลาดยามมื้อเช้านะครับเมือง จำพอนนะครับหรือว่าหลักสามสิบห้านะครับนี่ครับ พาพ่อพี่น้องย่างชมเบิ่งซะก่อนนะครับมาหาซื้อกับข้าวนะครับ ทางนี้ก็เป็นปลาแดกนะครับหอมขนาดเป็นตะแซ่บตะนัว <laughs> นี่ครับ ชมบรรยากาศในตลาดนะครับ นี่ครับ เมืองหลักสามสิบห้า หรือว่าเมืองจำพอนนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นะครับ โอ้มะม่วงน้อยก็มีแล้วนะครับเด้อนี่มะม่วงน้อยสุกๆเพิ่น มะม่วงกระสอผลมีแล้วนะครับ สุกๆมองเขาแซ่บปานยัง อันนี้ก็เป็นบักพริกนะครับ ผัก นะครับ ครับ บรรยากาศ ตลาดยามมื้อเช้านะครับ ของเมือง จำพอนหรือว่า หลักสามสิบห้านะครับนี่ครับ ใครอยาก เขาเป็นถุงก็ได้นะครับอาหารเป็นถุงก็มีนะครับสำเร็จรูป <laughs> นะครับ ครับพายางชมตลาด เมืองหลักสามสิบห้านะครับเมืองจำพอนนะครับ นะครับ ตลาดก็คึกคักพอสมควรนะครับนะครับ ครับ ผู้คนก็ย่างพลุกพล่าน <laughs> นี่ครับ ผู้คนก็ย่างจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อของนะครับตลาดนะครับ นะครับ ทางนี้ก็ปิ้งปลาตัวบางใหญ่นะครับพี่ครับ นะครับ ฮะ มักเป็นทางกระปุ่นก็ได้นะครับ พี่ครับ
เอามาหลายบ่เบิ่งกับเปื่อยกับลูกชาย
หลายครับ นี่นะครับบรรยากาศของเมืองจำพอนนะครับหรือว่าหลักสามสิบห้านะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับนี่ครับ นะครับผมจะถ่ายเบิ้งนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเมืองจำพอนนะครับ หรือว่าเมืองหลักสามสิบห้านะครับนี่ครับ นี่ครับมีปั๊มน้ำมันนะครับ บริการนะครับ ผู้ใดสิมาเที่ยวก็มาได้นะครับ นี่คือบริเวณตลาดนะครับทางเข้าตลาด ร้านขายรถจักรก็มีนะครับนี่ครับ มีฮอตปั๊มปตทนะครับนี่ครับ ครับ นี่คือหลักสามสิบห้านะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองหรือว่าสิเป็นชื่อว่าเมืองจำพอนนะครับ ออกจากสะหวันนะเขตมากก็สามสิบห้ากิโลนะครับเขาเลยเอิ้นเมืองหลักสามสิบห้านะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ของเมืองนะครับ ผมมาซื้อกับข้าว ก็เลยถ่ายวิวบรรยากาศ เมืองหลักสามสิบห้าหรือว่าเมืองจำพอนให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี เขาได้เบิ่งได้ชมนะครับว่า เมืองจำพอนหรือว่าเมืองหลักสามสิบห้านี่เป็นยังไงนะครับอ่าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ นี่ครับ ข้าม นั่งรถข้ามสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สองนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ข้ามมาสะหวันนะเขตแล้วก็ สิเช่ารถ ตู้หรือว่าสิเช่ารถจักรรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ หรือว่าสิจ้างสามล้อก็ได้นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปห้องพักสักก่อนนะครับ เพื่อพักกินข้าว แล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ นะครับ ห้องพัก ชายอี้นะครับ ครับ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ สิพักกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ พักกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะได้คอยติดตามนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไป เบิ่งอย่างในเมืองเซโนไปทางพุ่นละ เดี๋ยวค่อยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้เราก็จะเดินทางออกจาก ห้องพัก ไซอีนะครับ เพื่อเดินทางต่อไปยังเมืองเซโนนะครับ ครับ ไปติดตามเส้นทางของผมไปเรื่อยนะครับ ครับเส้นทางนี้ครับ ไปเมืองเซโนนะครับ ครับ สิมุ่งหน้าไปยัง เซโนนะครับ มุ่งหน้าไปยังเมืองเซโนบัดนี้ เดี๋ยวคอยติดตาม ผมไปเรื่อยๆนะครับท่านใดที่เขามาชมแล้วนะครับทางช่องคนล่าฝัน ชาแนล นะครับ เดี๋ยวอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็สิพา พ่อแม่พี่น้องเดินทางจากเมืองหลักสามสิบห้านะครับ ไปยังเมืองเซโนนะครับ เห็นนะครับ เบิ่งบรรยากาศข้างทางของเพิ่นก็ยังมี ต้นไม้ ต้นกุงต้นจิกก็ยังมีพอมีนะครับป่าไม้เพิ่น นี่คือ เมืองจำพอนหรือว่าหลักสามสิบห้านะครับ ผมจะเบิ่งวิวบรรยากาศข้างทางนะครับ ผมจอด รถ ถ่าหมู่นะครับนี่ครับจอดพักรถถ่าหมู่อยู่หมู่ หลงทาง ขี่จักรยานหลงทางนะครับ อ่า ผมเลยถ่ายวิวป่า ไม้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ป่าจิกป่ากุงป่าหั่งนะครับ ยังพอมีนะครับ อยู่ทางสปป.ลาวเรานี่ยังมีหลายนะครับ ทางเส้นนี้ก็จะไปเมืองเซโนนะครับ สามารถทะลุใส่ท่าแขกนะครับแขวงคำม่วนได้นะครับ แล้วก็ไปฮอด ปากสั้นขึ้นเวียงจันทน์ได้นะครับทางเส้นนี้นะครับ นี่ครับ ทางเส้นนี้ก็สิลงไป ถ้าทางหลังผมก็สิลงไปปากเซ่ไปหุ่นละครับ เข้าไปเมือง จำพอนหลักสามสิบห้าแล้วก็เลยเมืองจำพอนไปก็ ลงไปทางปากเซ่นะครับ แต่ว่าทางนี้นี่สิไป เมืองเซโนแล้วก็สิ เลยเสเมืองท่าแขก ปากสั้น แล้วก็เวียงจันทน์ได้นะครับทางเส้น นี่ครับบ้านทางในนี่เพิ่นมีงานหยังบุนี่ เพิ่นมีงานหยังแม่นี่ ขึ้นเฮือนใหม่บ่ อ๋อขึ้นบ้านใหม่เนาะ นึกว่ามันงานแจกงานแต่งซั่นดอก อ๋อ ครับครับ แล้วเพิ่นสิเข้าไปเบิ่งเนาะครับว่าเพิ่นมีงานหยังนะครับเพิ่นว่าเป็นงาน ขึ้นเฮือนว่าซั่น แต่เข้าไปเบิ่งวิธีงานขึ้นเฮือนใหม่ของเพิ่นนะครับเป็นจังได อยู่ทางสปป.ลาวเฮาทางเมืองจำพอนนะครับ ครับ อ๋อ ผมนึกว่าเป็นงานแต่งนะครับ แต่เป็นงานขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนะครับ นะครับ นี่ครับบ้านเพิ่นสร้างใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่ครับ โอ้แขกเรือก็มาหลายนะครับ ครับเพิ่นจัดงานใหญ่จับเจือนะครับ เอาไปเบิ่งใกล้ๆกันนะครับ ครับ ครับ นี่เป็นจัดงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับพระเจ้าจัดงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ เพิ่นจัดงานขึ้นบ้านใหม่บ่ครับ แม่นบ่ครับ
บ้านศรีวิไล
บ้านศรีวิไลบ่
เมืองจำพร
เมืองจำพรเนาะ จัดงานขึ้นบ้านใหม่แม่นบ่
บ้านใหม่
ครับโอ้เพิ่นสร้างบ้านใหม่แล้วเพิ่นจัดงานขึ้นเนาะ เลี้ยงแขกเลี้ยงตะ <laughs> เลี้ยงแขกเลี้ยงคนเนาะมื้อนี้เนาะ ครับครับครับ ช่องคนล่าฝัน ชาแนล ครับ ครับจะกลับไปติดตามเมืองนี้เด้อกดไลค์กดติดตามแล้วสิเห็นรูปเจ้าแล้วครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายครับเดี๋ยวผมกลับก่อนว่าสิไปเมืองเซโน บรรยากาศทั้งแม่ครัวเพิ่นนะครับ เสิร์ฟอาหารนะครับ เป็นจัดงานขึ้นบ้านใหม่นะครับนี่ครับบ้านหลังสวยงามเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เมื่อจอดพักรถนะครับ ถ้าผู้ปั่นจักรยานนะครับ ปั่นจักรยานมานำหลังนะครับ เลยแวะพักอยู่ต้นสำสาใหญ่เนี่ยครับเบิ่งเฮือนหลังนี้ เฮือนเพิ่น ยังทรงเก่าอยู่นะครับยังแอมฝากระแตะอยู่นะครับ ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ครับ บ่ทันได้ถามเพิ่นว่าบ้านนี้หยังนะครับนี่ครับ อยู่ข้างๆทางนี่ก็เลย เห็นเฮือนทรงนี้ก็เลย ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ เฮือนแต่เก่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ประตูเพิ่น บันไดเพิ่นนะครับ หลังนี้คือสิบ่มีคนอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ บ่มีซานนะครับมีแต่ห้องเฮือนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเฮือนแบบเก่าๆอยู่นะครับแอม ฝากระแตะนะครับไม่ นี่ครับ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ อยู่ในเขตเมืองจำพอนในเขตหลักสามสิบห้านะครับ นี่ครับ มาทางนี้อีกหลังหนึ่งก็ นี่ครับ ยังคงความสวยงามอยู่ได้ครับนี่ครับ เฮือนฝากระแตะกะ แต่เก่า ก็อยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็มีการสร้างใหม่นะครับ เป็น ทรงใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับเฮือนฝากระแตะก็ยังมีหลายหลังอยู่นะครับ นี่ครับ